จริงใจกับตัวเรา อย่าไปหลอกตัวเองนะ ข้อที่สองอยากให้หลวงพ่อจิเล่าเรื่องหลวงพ่อดีให้ฟังอีกทีหนึ่งจากปากหลวงพ่อได้ไหม เพราะว่าอยากเอาไปเล่าต่อให้เจ้านายฟัง ท่านเคยถามเรื่องหลวงพ่อดี ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อจรัญ แต่ลูกพยายามค้นข้อมูลแล้วไม่มั่นใจว่าถูกต้องหรือเปล่า เหมือนเคยฟังหลวงพ่อเล่าทีหนึ่งเมื่อนานมาแล้วตอนสมัยมาปฏิบัติธรรมที่วัดตาลเอน เหมือนหลวงพ่อเล่าให้พระใหม่ฟังและโยมได้นั่งฟังไปด้วย วันนี้จึงรบกวนหลวงพ่ออีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อบันทึกความจำไปเล่าให้เจ้านายฟังต่อไป คือว่าเจ้านายของลูกได้เหรียญหลวงพ่อดีมาหนึ่งเหรียญ เลยถามคุยกันเรื่องนี้เจ้าค่ะ ขอรบกวนหลวงพ่อเมตตาหลวงพ่อ ช่วยเล่าให้ฟังด้วยเจ้าค่ะ ผู้ใช้นามว่าอุบาสิกาผู้มุ่งสู่กระแสพระนิพพาน ขอเจริญพรอุบาสิกาว่า หลวงปู่ดีธรรมปัญโยนะหลวงปู่ดีธรรมปัญโยหรือหลวงพ่อดีธรรมปัญโย มีสมณศักดิ์ที่พระพรหมนคราจารย์ เป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรี และเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่จรัญนะเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่จรัญเป็นผู้ตั้งฉายาว่าทิตธัมโมเนี่ยฉายาทิตธัมโมของหลวงพ่อจรัญเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ได้ เพราะหลวงพ่อดีธรรมปัญโยซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นผู้ตั้งให้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อดีธรรมปัญโยหรือพระพรหมนคราจารย์ โลกนี้จะไม่มีพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญทิตธัมโมซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อดีจึงมีความสำคัญมากในฐานะเป็นอุปัชฌาย์ของหลวงปู่จรัญนะ คือหลวงพ่อดีเนี่ยท่านมีความพิเศษตรงที่ว่าเวลาท่านพูดอะไรเนี่ยท่านจะลงท้ายว่าดีดีดีเสมอเลยเพราะท่านคิดดีอยู่ในใจตลอดเวลาไงนะ เช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้เราย่อๆนะเวลามันมีไม่มาก คือว่าหลวงปู่จรัญเนี่ยเคยเล่าให้พระเณรลูกศิษย์ฟังนะอยู่เป็นประจำเลย ว่าท่าน ได้เคยสัมผัสสิ่งหนึ่งก็คือวันนั้นน่ะท่านไปปฏิบัติอุปัชฌาย์ นะเพราะว่าเป็นพระบวชใหม่เนี่ยจะมีข้อวัดอยู่ข้อนึงเรียกว่า ปฏิบัติอุปัชฌาย์ใช่ไหมนะปฏิบัติอุปัชฌาย์เนี่ยนะก็ไปปฏิบัติไปบีบไปนวดไปซักจีวรถวายนะไปรับส่งถือย่ามอะไรประมาณนี้นะ เทกระโถนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะทีนี้วันนั้นก็มีโยมมากราบหลวงพ่อดีเป็นลูกศิษย์บวชกับท่านนี่แหละแล้วสึกไป นะเรียบร้อยนานแล้วมีครอบครัวไปแล้วนะ ก็เลยมากราบเรียนว่าบินโตมาถวายแล้วก็มาบ่นถึงความทุกข์ใจนะทุกข์ใจว่า ปีนี้ผมแย่เลยครับหลวงพ่อเพราะว่าเพลี้ยมันลงนาเพลี้ยมันลงนาตัวเพลี้ยเนี่ยญาติโยม ที่สมัยโบราณโบราณมันไม่ได้มียาฆ่าแมลงเหมือนปัจจุบันนะนะมันไม่ได้มียาฆ่าแมลงเหมือนปัจจุบัน นะก็บอกว่าฆ่ามาลงนานี่ก็คือตายอะโยมยังไงก็รอดยากนะ ข้าวก็จะเสียหายไงญาติโยมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ หลวงพ่อดีท่านก็บอกเออเพี้ยลงดีใช่ไหมเพี้ยลงดี โยมก็เคืองหลวงพ่อเลยว่าเอ๊ะหลวงพ่อมาแช่ง นะเราทำมาหากิน สุจริตนะปลูกข้าวปีนึงก็ได้แค่ครั้งเดียวพอเพี้ยลงซะหมดนะจะเอาข้าวที่ไหนกินนะทีเนี้ยปีหน้าจะอดอยากลำบากยากจนแล้ว หลวงพ่อมาพูดคำนี้นะเคืองหลวงพ่อไงเคืองหลวงพ่อก็กราบหลวงพ่อกลับเลยกราบเลยปกติปกติเคยปฏิบัติทำความสะอาดกุฏงกุฏิเช็ดถูกวาดลานวัดเลยกราบและเคืองหลวงพ่อ กลับไปภรรยาก็ถามเอาพี่ปกติไปวัดทีนึงก็กลับเย็นเพราะต้องปฏิบัติอุปัชฌาย์ แล้วยังไงล่ะทำไมถึงกลับเร็วงั้นล่ะ ก็บอกโอ้ก็ฉันเคืองหลวงพ่อสิเคืองหลวงพ่อ แต่ไม่บอกว่านาของเราเนี่ยเพี้ยมันลงหมด หลวงพ่อบอกเออเพี้ยลงก็ดีแหมเคืองหลวงพ่อหาว่าเพี้ยลงมันดีเนี่ย แช่งฉันยังไงกันเนี่ย ก็เลยบ่นให้ภรรยาฟัง ทีนี้พอบ่ายแก่ๆแกก็เดินไปนาไงเดินไปนาไปดูเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะสงสัยคงต้องเกี่ยวทิ้งแล้วก็จะต้องเตรียมปลูกใหม่หรือยังไงแกก็เครียดนะนะคนน่ะ ก็เดินเดินไปดู พอไปถึงก็เข่าทรุดเลยโยมเข่าทรุดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเพลี้ยเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว ที่มันลงอยู่ในนาข้าวเนี่ยหายไปหมดเลย หายหมดเลย หายหมดเลยก็เลยดีใจรีบเดินรีบวิ่งไปหาหลวงพ่อดีเลย ไปกราบเรียนท่านละล่ำละลักเลยหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ เพลี้ยในนาผมมันหายไปแล้วครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ยิ้มยิ้มบอกเออ เพลี้ยไปก็ดี เพลี้ยไปก็ดีทำไมงั้นเพลี้ยไปจากนาก็ดีแล้วอะไรประมาณนั้น นะคือท่านก็พูดลงท้ายดีดีเงี้ยตลอด คนสมัยนั้นนะเขาลือกันว่าหลวงพ่อดีมีวาจาสิทธิ์นะมีวาจาสิทธิ์เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คนจะมีวาจาสิทธิ์ได้นั้นเพราะจิตของท่านมีธรรมะอยู่ตลอดเวลานะคำของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์แม้เรื่องร้ายเนี่ยท่านพูดว่าดีมันก็กลายเป็นดีได้ด้วยคำพูดของท่านเพราะเป็นไปตามจิตที่ดีของท่านไงนี่เป็นเป็นคติสอนใจนะ เป็นข้อคิดสั้นๆก่อนจะจากลากันในวันนี้ สติมาปัญญาเกิดเลิศแห่งผล ธรรมะดลให้เกิดผลจนผ่องใส ทิ้งกิเลสเหตุร้ายหายจากไกลนอบน้อมใจใฝ่ฟ้าบุญหนุนความดี ขอพระคุณเจ้าและญาติโยม จงมีธรรมะในดวงจิต ประหารกิเลสให้สิ้นไปจากดวงใจ พ้นทุกข์พ้นภัย จิตใจสงบเย็นด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร